กัมันใหญ่เลยตัวัน <im phones> ไม่ห <s> ัวเลยนะหแต่ตัวน้อยน่ะตัวไม่น่ารักเอน่ารักคนงตัวใหญ่โหน้าัวอะไเนปหน่หัวเือเันยเป็นตัวลกระายลอยโ้หน้่ะตัวลกระอยอ่ะอ้ ปลาเล็ดนครับปลาเล็ดนี้ค่ะค่อยค่คค่อยค่อยโรยมาดีๆก็ได้ใใหญ่มตรงนี้ค่ะค่อยเยอะๆองปลาค่ะลุงไม่ใช่ของกิหรอพี่ขอถุงหนึ่ง เาไม่ได้แกะให้กล้วยจ๋าแกะให้ฉันมั่งจ๋าย่าไม่ใช่มาถ่ายรูปหนูนะเราต้องถ่ายรูปหนูก็ถ้วยอ้หูอ้าเอ้ยมาคุณกล้วยมั่งนะกระถุ่งหนูก็วางกินนั่งเป็นอะไรน้าหนูต้องเหยียบแตงไม่ไม่ต้องหรอโอ้โหปลาสวาย

沒有你看的啪뿅喲 <coughs>